วัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพร มาเที่ยววัดนางกุยนะคะ วัดนางกุยนี้อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดนางกุยก็เป็นวัดที่ สร้างมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะคะ เป็นราชธานี สร้างมาตั้งแต่ 2130 คนที่สร้างวัดก็คือวัดนางกุยนี่ก็คือ นางกุยนั่นเองนะคะ นางกุยนี้ก็เป็นผู้ที่มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย แล้วก็วัดนางกุยนี้ เคยเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองมาก ในสมัยอดีตนะคะ ต่อมาหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง วัดนางกุยก็เลยถูกปล่อยให้ชำรุดทรุดโทรมนะคะ จนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์รัชกาลที่3ก็ มาปฏิสังขรณ์นะคะ วัดนางกุย เราก็จะเห็นนะคะ มีโบสถ์มีวิหารมีเจดีย์นะคะ ที่เก่าแก่ นี่ก็เป็นหลวงพ่อยิ้มนะคะ อยู่หน้าโบสถ์ค่ะ แล้วย่าพรก็ได้เข้ามา ไหว้สักการะนะคะ หลวงพ่อยิ้ม ภายในโบสถ์นี้ ก็มีพระ เป็นประธานนะคะ วัดนี้มีโบสถ์เก่านะคะ ไม่ได้สร้างใหม่ค่ะ อาจจะไม่สวยเท่าโบสถ์อื่นนะคะ นี่เป็นวัดเล็กค่ะ แต่ย่าพรก็เข้ามาไหว้นะคะ กราบไหว้สักการะ พระพุทธรูปแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในวัด นางกุยแห่งนี้ค่ะ วัดนางกุยนี่ก็ มี พระพุทธรูปนะคะ เก่าๆนะคะ หลายองค์เลยค่ะ ที่ประดิษฐานนี่อยู่ในโบสถ์นี้ก็มีโบสถ์เก่าๆนะคะ โบสถ์นี้ก็ไม่ได้มี จิตรกรรมฝาผนังหรืออะไรก็เป็นโบสถ์เกลี้ยงๆค่ะ แล้วก็รูปข้างนอกก็มีพระศิวลีนะคะ แล้วก็มีวิหาร ก็มีเจดีย์มีพระปรางนะคะ ที่เก่าแก่อยู่ตาม มุมต่างๆภายในวัด นางกุยนะคะ วัดนางกุยก็ เป็นวัดเล็กๆค่ะไม่ค่อย ย่าพรถามพระภิกษุนะคะสงฆ์ที่อยู่หน้าอุโบสถนั้นเขาก็บอกว่าไม่ค่อยพระท่านก็บอกว่าไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวมากนัก อันนี้ก็เป็นศาลค่ะ เป็นศาลที่สักการะบูชานะคะของคนที่มาวัดย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนค่ะ ย่าพรก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ